วันนี้ <coughs> เราจะมา ล่าปลานะครับ นี่เราจะมาล่าปลา สับ ละเอียด ต้องละเอียดเลยนะครับ ใส่ข่าไป จะมีข่านี่นะฮะ หัวข่า สับรวมกัน จะมีกลิ่นหอมนะครับ นี่สับเสร็จปุ๊บก็ไปลวก เมื่อยมือ